สวัสดีค่ะ เซลเปียว Isuzu Eastern วันนี้เปียวจะพามาดูในส่วนของ Isuzu Mu X รุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับตัวนี้ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ Isuzu Phantom Collection ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ถือว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากนะคะ ในส่วนของ สอง สีที่มีมาเพิ่มเติมจะเป็นในส่วนของสีขาวมุก แล้วก็สีไอไลเกหรือสีเทาแลมโบนะคะสำหรับตัวนี้วันนี้เปียวจะพาไปดูค่ะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากหรือน้อยแค่ไหนในส่วนของออปชั่นฟังก์ชันยังคงมีเหมือนเดิม แต่จะมีการเติมหรือแต่งเพื่อให้ดูสปอร์ตและก็เท่มากขึ้นด้วยค่ะ โอเคค่ะ มาต่อในส่วนของบริเวณด้านหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในส่วนของกระจังหน้ายังคงออกแบบดีไซน์เหมือนเดิม แต่จะเพิ่มในส่วนของสีดำเงานะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี รวมถึงไฟตัดหมอกด้วย และในส่วนของเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ ด้านหน้ายังมีมาเหมือนเดิมนะคะ ต่อมาในส่วนของล้อแม็กที่ถือได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงและให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ จากสี two-tone ลายสีในส่วนของล้อแม็กลาย two-tone ตอนนี้จะเปลี่ยนในส่วนของสีดำเงานะคะ และยังคงในส่วนของขอบ ยี่สิบ เหมือนเดิม มาต่อในส่วนของด้านหลังค่ะ จะยังคงในส่วนของความสปอร์ตและความเท่เหมือนเดิมนะคะ แต่เทคโนโลยีที่สำคัญคือ step sensor ที่จะช่วยให้คุณผู้หญิงที่กำลังถือของหรือไม่สะดวกสบายในการเปิดฝาท้าย สามารถใช้ step sensor ได้นะคะ ยังคงมีเทคโนโลยีที่สำคัญเข้ามาช่วยเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ จะเป็นในส่วนของไฟเหมือนเดิม แอล อี ดี และในส่วนของไฟดวงที่สาม จะเป็นในส่วนของไฟถอยจอดแบบ แอล อี ดี และในส่วนของเซ็นเซอร์ สี่ จุดด้านหลังยังคงมีให้เหมือนเดิม ในส่วนของ Mu X รุ่น Phantom Collection ใหม่ เซ็นเซอร์รอบคัน แปด จุดยังคงมีมาเหมือนเดิมค่ะ มาต่อกันที่ภายในค่ะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอันดับแรกที่เห็นได้ชัดก็คือบรรยากาศในส่วนของสีค่ะ เพราะในส่วนของลายเบาะค่ะ เปลี่ยนเป็นสีดำเพื่อเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น ตัดในส่วนของด้ายสีขาวด้วยนะคะ และยังคงในส่วนของเบาะ ฟูลแม็ก เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของช่วงคอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นในส่วนของการไล่เฉดสีเป็นสีออกดำเงารวมถึงตรงแผงประตูด้วย เป็นยังไงบ้างคะ ในส่วนของ Isuzu Mu X รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไป Phantom Collection ถูกใจลูกค้าบ้างไหมคะ ในส่วนของจุดเปลี่ยนที่เปรี้ยวแนะนำไปเมื่อกี้ ลูกค้าจะเห็นได้ว่าฟังก์ชัน ออปชันยังคงมีมาเหมือนเดิม แต่จะมีการเพิ่มในส่วนของบางจุด เพื่อเพิ่มในส่วนของความสปอร์ตความเท่มากยิ่งขึ้น โปรโมชั่นที่จัดให้สุดพิเศษสุดคุ้มแน่นอน วันรับรถจ่ายเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทจ่ายเพียงเท่านี้ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วในวันนี้ที่ Isuzu Eastern ทุกสาขา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้เซลเปียวต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ